ความหรูหราล้ำสมัย ความยิ่งใหญ่ตระการตา จากเมืองทะเลทรายกลายเป็นเมืองสวรรค์ อีกทั้งโรงแรม แหล่งช้อปปิ้ง และสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละที่ต้องบอกเลยนะคะว่าปังปังปังทั้งนั้นเลยค่ะ ทายซิว่าประเทศอะไรเอ่ย ติ๊กตัก ติ๊กตัก เฉลยประเทศ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นเองค่ะ ถ้าได้มาสักครั้งรับรองได้เลยว่าจะต้องติดใจอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วเราลองไปท่องเที่ยวกันเลยนะคะ Let's go ที่แรกนะคะ เที่ยวหมู่เกาะตันปาล์มค่ะ ทั้งสวยทั้งอลังการ จนเรียกกันว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ที่นี่นะคะเป็นเกาะเทียมกลางทะเลที่สร้างเป็นรูปต้นปาล์มขนาดพื้นที่ราว 25 ตารางกิโลเมตรค่ะ มีแนวของในใบปาล์ม 17 แนว เป็นเมืองสุดหรู มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทั้งอาหารระดับภัตตาคาร สวนน้ำขนาดใหญ่ สปาชั้นเยี่ยมของโลก และความสุดนะคะ จะอลังการปังเวอร์ นั่นก็คือมีท่าจอดเรือยอชต์สำหรับผู้พักอาศัยในโครงการนี้ด้วยนะคะ รวยไม่สิ้นไม่สุดกันเลยจริงๆ ได้สร้างถมจนเกิดเป็นพื้นที่ดินเหนือน้ำทะเล และเกิดเป็นเกาะไฮโซนี้ขึ้นมาค่ะ ด้วยเงินประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง วัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อส่งเสริมความเป็นธรรมชาติทั้งการสร้างแนวปะการังและแหล่งที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตในทะเลค่ะ จึงสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่นี่ขึ้นมาระดับโลก เพื่อที่จะสามารถอยู่รอดได้นั่นเองค่ะ โดยไม่ต้องรอเงินจากการขายน้ำมันเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ท่านนายกของสหรัฐอาหรับเนี่ยมองการไกลจริงๆเลยนะคะ สถานที่ถัดไปนะคะ ต้องยกให้ที่นะคะ เที่ยวสวนน้ำ Aqua Ranger ค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในสวนน้ำที่อลังการแสนตื่นตาตื่นเต้นที่สุดในโลกและดีที่สุดในดูไบด้วยนะคะ เครื่องเล่นนี้เต็มไปหมดนะคะ แต่ละชิ้นนี่จะเป็นที่ตื่นตาตื่นใจและเสียวไส้มากๆ ทั้งหอคอยแห่งโพไซดอน เป็นสไลเดอร์น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก จำลองให้รู้สึกเหมือนต่อสู้กับกษัตริย์แห่งท้องทะเลอยู่เลยล่ะค่ะ ระหว่างทางนะคะกว่าจะผ่านไปในแต่ละด่านได้ บอกได้คำเดียวเลยว่าระทึกมาก และเครื่องเล่นที่สุดฮิตของที่นี่ นั่นก็คือหอคอยแห่งดาวเนปจูนนั่นเองนะคะ เป็นอุโมงค์ลึกมืดลึกลับ ให้ใจเต้นตุ้มๆต่ำๆและจะถูกปลดปล่อยด้วยความเร็วสูงตามท่อยาวประมาณ 1.6 กิโลเมตรค่ะ ลงไปสู่ท้องทะเลไปหาฝูงฉลามที่แหวกว่ายอยู่ด้านล่าง และพื้นที่สำหรับสายชิลนะคะ ก็ผ่อนคลายไปเลยค่ะ บนชายหาดส่วนตัวพร้อมเก้าอี้อาบแดดไว้บริการ หรือจะล่องน้ำชิลๆไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะก็จะมีร้านค้าที่ระลึกอุปกรณ์ของใช้สำหรับของเล่นน้ำมากมาย ทั้งของเล่นชายหาด ครีมกันแดด หิวๆก็มีร้านอาหารคอยให้บริการ ทั้งอาหารว่างและเครื่องดื่มครบครันค่ะ และเมื่อถึงวันเกิดนะคะ ทางสวนน้ำนะคะก็ยังมีของขวัญเป็นบัตรเข้าสวนน้ำฟรีด้วยค่ะ ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ แค่2สถานที่นะคะ ก็อลังการงานสร้างแล้วนะคะทุกคน เราต้องไปสถานที่ต่อไปกันเลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ ทะเลทรายอาหรับนั่นเองนะคะ โห มอบความตื่นเต้นท้าทาย เชิญทางนี้จ้า ขับรถจี๊ปซาฟารีตะมุ ตะลุยทะเลทรายอาหรับ ทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลกค่ะ ที่นี่นะคะมีพื้นที่ประมาณ 2,300,000 ตารางกิโลเมตรค่ะ ทรายละเอียดมาก คุ้มค่ากับการตะลุยผจญภัยสุดๆเลยค่ะ ถ้ามาช่วงพระอาทิตย์ตกดินกำลังตกดินตัดเนินทรายจะเป็นอะไรที่แสนประทับใจมากๆเลยค่ะ มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ นั่นก็คือการได้ขี่อูฐนั่นเองค่ะ มีอูฐอยู่หลายตัวมากๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่นักท่องเที่ยวที่ควรมาเก็บประสบการณ์ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ และทริปสุดท้ายนะคะของเมืองสุดหรูหราต้องยกให้ที่นี่เลยนะคะ เชกีซาดนะคะ มัสยิดที่สวยที่สุดในโลก งามสมกับตำแหน่งจริงๆเลยนะคะ ออกแบบได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก สีขาวสะอาดตา และยังมีโคมไฟ แชนเดเลียที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะคะ ได้ถูกออกแบบและก่อสร้างจากช่างที่มีฝีมือมากๆ จากทั่วทุกมุมโลกมากกว่า 3,000 คน และ 38 บริษัทนั่นเองค่ะ วัสดุที่ใช้นะคะ ก็มีทั้งหินอ่อนเซรามิก คริสตัล และทองคำ เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานกับวัฒนธรรมของศาสนาอิสลามอีกด้วยนะคะ ได้อย่างหลากหลายและลงตัวเป็นอย่างที่สุดนะคะ ที่นี่นะคะก็สามารถรับรองผู้คนนะคะ ให้มาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาได้สูงสุดถึง 40,000 คนอีกด้วยนะคะ ฟังไม่ผิดกันค่ะ และถูกจัดนะคะให้เป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับที่ 25 ของโลกเลยนะคะ จัดได้ว่าเป็นสถานที่ที่ ห้ามพลาดเลยนะคะ โอ้โห น้ำเองพูดเลยว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะ ที่มีความหรูหราอลังการงานสร้างมากค่ะ มันดีจริงๆนะคะ ถ้าได้ไปสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย มันก็จะดีกว่านั่งฟังแบบนี้แน่นอน episode หน้านะคะ น้ำจะพาทุกคนไปเที่ยวทริปกันที่ประเทศไหนอีกห้ามพลาดอีกเด็ดขาดนะคะ วันนี้ค่ะ น้ำขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ